ผมจะทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศผมพูดกลางแดด ต่อหน้าพระสยามเทวาธิราช ในองค์กรพยพของกระบวนการยุติธรรมองคาพยพทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ไปคิดมาโจทย์ที่เกิดวงจรอุบาทอย่างเงี้ย แล้วบอกว่าให้พิชิตลาออก นะ แล้วมันจบปัญหาประเทศเดินหน้าได้พรุ่งนี้วันนี้เมื่อรืนนี้ เดือนนี้เดือนไหนพร้อมเลยครับ ผมจะอยู่อย่างในพิชิตชื่นบานเช้าขึ้นมาผมยกเวททำอะไรผมเดินสายพานผมมีตัวตนของผมนะครับ คุณ40 สว เข้าทางผมครับ ผมไม่ได้หวั่นไหวเลยเข้าทางผม แล้วผมก็พูดง่ายๆว่า ผมฝากไว้นะครับคำว่าน่าจะและผมถูกขังเนี่ย มันเป็นเรื่องสมมุติฐานเป็นเรื่องคิดเอาเอง
เป็นเรื่องสมมติฐาน
นะ คือคุณไม่มีพยานหลักฐานที่มา support เขียนว่าไอ้พิชิตเนี่ยถือถุงเงิน ก็ไปตั้งข้อสันนิษฐานว่าผมน่าจะรู้
ของการตั้งข้อ
ขอวิงวอนนะครับคนที่กล่าวหาเนี่ย ไปดูคำสั่งให้ดีไปอ่านให้ดี นะครับก็จะพบข้อสังเกตข้อพิรุธข้อระแวงสงสัยมากมาย ผมถึงบอกว่าถ้าไปศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมชอบ แล้วถามอะไรเนี่ยผมตอบได้ทุกประเด็นแหละ ประการต่อมาสอบประวัติทะเบียนอาชญากรรมผม ตำรวจบอกไม่มีผมไม่เคยทำผิดประมวลกฎหมายอาญามาตราใด ผมไม่มีเรื่องที่ปปช.ผมไม่มี กระทั่งในคดีแพ่งเนี่ยผมยังไม่เคย ถูกฟ้องว่าผิดสัญญากับใคร ถามมันไม่มีอะไรที่ท่านนายกเศรษฐาท่านจะผิดเลย นะครับมันเป็นวาระ วงจรที่อุบาท นะครับ ท่านบริหารประเทศดีๆเนี่ย นะครับแล้วมาทำเกิด การกระทำอย่างเงี้ยให้ผู้นำประเทศต้องหลุดจากตำแหน่งโดยยื่นเนี่ยผมรู้ มีพฤติกรรมยังไงคนของใครทำอะไร ผมก็ขอไม่พูด นะครับ เอาละไม่มีอะไรเหตุผลอยู่ในเวลา
พี่พิชิต
ไม่มีอะไรกดดันเลย
ได้
ก็บอกแล้วว่าตัวเบาวิวนะโอ
โทรกับ
ท่านรัฐมนตรีแล้วมั่นใจยังไงว่าออกไปแล้วแล้วคดีท่านนายกจะถูกจำหน่ายอะครับ
เคครับ
มั่นใจไหมว่าออกแล้วแล้วคดีท่านนายกจะถูกจำหน่ายในศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ คดีท่านนายกจะถูกจำหน่ายไหมท่านออกแล้วอะครับ ท่านจะถูกจำหน่ายไหม
บ๊ายบาย